สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะหายหลอดเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ได้ของมาเรียบร้อยสำหรับ JD T-shirt แล้วก็ JD Jersey นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ pre-order กันเนี่ยน่าจะวันเสาร์นี้แหละนะน่าจะลงโปรโมทกันแล้วก็แอดไลน์มารอกันไว้นะจ๊ะที่@Jdumofficial นั่นเองนะ ย้ำตรงนี้นะ สั่ง pre-order หรือสั่งสินค้าของเจ๊ดำผ่านได้แค่ช่องทางนี้ช่องทางเดียว ไม่ต้องมาทัก inbox Facebook ไม่ต้องมาคอมเมนต์ใน YouTube หรือใน IG หรือใน TikTok เพราะเรารับสั่งผ่านทาง Line แอดที่@Jdumofficial ทางเดียวเท่านั้นนะ ฝากไว้ด้วยเนาะแอดจะมาไว้ได้เลยนะจ๊ะ เอาส่วน IG ของเราก็ follow กันได้นะจ๊ะ ที่เจ๊ดำ_official นั่นเองนะยี่หอยหลอดนะอ้าววันนี้มีข่าวดีพวกแกลูกค้าเข้าคลิปนี้อ้าวรออะไรตบมือสิคุณ ขอบพระคุณด้วยนะสำหรับลูกค้าของเรานั่นคือโจมานะจ๊ะผลิตภัณฑ์กีฬาสัญชาติสเปนนั่นเองนะ ก็ล่าสุดเนี่ยนะโจมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสนับสนุนสโมสรฟุตบอลชั้นนำทั่วโลกเลยพวกแก ชื่อดังๆทั้งนั้นคุ้นหูคุ้นตากันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฮอฟเฟนไฮม์อาตาลันตานะโตริโนเวโรนาอันเดอร์เลชสวอนซีซิตี้นอริชซิตี้บียาร์เรลในทีมโปรดเจ๊ดำเลยเรือน้ำสีเหลืองของลุงป้อม <laughs> เกตาเฟ่ ทีมนี้คุ้นไหมนั่นแหละที่ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมอย่างเมสันไม้เขียวกรีนวูดไปเล่นอยู่นั่นเองนะ แล้วก็อีกหลายหลายทีมเลย แต่ที่เข้ามาวันนี้เนี่ยนะเจ๊ดำนำมาให้ได้ดูกันนี่นี่เป็นอันนี้นี่นี่ดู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 นี่นี่โจมาโจมาเห็นไหมเห็นไหม เลิศตรงนี้นะโจมานะนี่นะแล้วก็เป็นรองเท้าฟุตซอลพวกแกนะคือโจมาเนี่ยจะได้บอกเลยว่าเป็นผู้นำด้านรองเท้าฟุตซอลเลยและตัวนี้นะเป็นคอลเลคชัน Limited โจมา X กับ LNFS นั่นเองหรือว่าฟุตซอลลีกสเปนนะจ๊ะ ใต้รองเท้าเนี่ยจะมีโลโก้ของ LNFS ทุกรุ่นเลยนะหนึ่งคู่เนี่ยนะมีโอ้โหเทคโนโลยีเพียบไปหมดนะ พื้นยาง Durability System นะ ยืดอายุการใช้งานทนทานไม่สึกหรอนะจ๊ะ VTS เทคโนโลยีนะช่วยระบายอากาศขณะสวมใส่ Flexo นะจ๊ะให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นสูงนะแล้วก็ Rotation Technology จุดหมุนช่วยให้การเคลื่อนไหวคล่องตัวมากขึ้นนะก็ต้องฝากไว้ด้วยกับโจมาฟุตซอลของเราเนี่ยเป็นรองเท้าที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วตอนนี้พรีเซนเตอร์ 3 คนของเราเนี่ยระดับทีมชาติไทยเลยนะเพิ่งจะคว้าแชมป์ไปด้วยเนี่ยพี่เตอร์ปานัทกิติพานุวงศ์นะจ๊ะพี่กฤษอรันสัญลักษณ์นะแล้วก็พี่ดะพิรพัฒน์แก้ววิไลนั่นเองนะสวมใส่โจมาของเรานะอ่ะก็มี 3 รุ่นตอนนี้ที่ออกวางขายมี Top Flex นะจ๊ะ Top Flex Rebound ที่เป็นตัวหลัก 2 รุ่นเนี่ยยังมีรุ่น limited กว่านั้นคือคานชาเพิ่มเข้ามาในคอลเลคชันนี้นะ และมีขายเฉพาะแค่ที่ไทยและมาเลเซีย เท่านั้นเองก็ฝากไว้ด้วยกับรองเท้าฟุตซอลโจมาของเรานะ และวันนี้คู่ที่เจ๊ดำถืออยู่ตรงนี้ไม่ได้มาให้ดูเฉยๆ ฉันแจกเลยแจกคู่นี้ 1 คู่เลย ไซส์ที่นำมาแจกกันก็คือไซส์ 42 นั่นเองนะจ๊ะ ตามนี้นะ กติกาง่ายๆนะ แชร์รายการใน Facebook Fanpage เจ๊ดำก็คือเรื่องเล่าเซ้าซี้เทปนี้เนี่ยนะ แล้วก็ตอบคำถามนี้ที่เจ๊ดำกำลังจะถามเนี่ยนะ ใครที่ตอบถูกเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มแล้วก็แจกรองเท้าฟุตซอลโจมาไปเลยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวคำถามง่ายๆเลยโจมาเป็นแบรนด์สินค้าจากประเทศอะไรพูดไปแล้วต้นคลิปไปย้อนดูแล้วก็ตอบเข้ามาแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะรวมไปถึงไปกดไลค์แฟนเพจของโจมาเขาด้วยก็แล้วกัน อยู่ในคอมเมนต์นะจ๊ะก็ฝากด้วยนะ แล้วก็จะประกาศรางวัลกันเลยนะ ก็คือวันพรุ่งนี้1 ทุ่มตรงนั่นเองนะจ๊ะก็รอติดตามนั่นใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวจะทำแกะให้ดูสวยมากสวยมากตัวนี้นี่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  นี่แกดูนะนี่เห็นไหม เลิศไหมเลิศไหมตัวนี้นะ นี่นะโจมานะแล้วดูพื้นเห็นไหมที่บอกไปนี่นี่นี่เห็นไหม ที่บอกไปว่ามีนี่สัญลักษณ์นะ LNFS นั่นเองนะจ๊ะก็เป็นสัญลักษณ์ของฟุตซอลลีกสเปนเขานั่นเองนะก็ฝากไว้ด้วยนี่โจมาสวยงามมากมีเชือกสองสีสีขาวนะแล้วก็นี่สีขาวเห็นไหม นี่สีขาวแล้วก็มีตัวนี้เป็นเชือกสีเขียวให้ด้วยโอ้สวยว่ะตัวนี้เป็นรุ่น Top Flex นั่นเองนะจ๊ะสวยว่ะแล้วหนังดีด้วยเนี่ยเฉียบเลยเอาแจกคู่นี้นะทำให้ถูกกติกากันแล้วกันนะจ๊ะใครที่อยากลุ้นรับรองเท้าฟุตซอลจากโจมานะนี่นะฝากไว้ด้วยขอบคุณโจมาด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ลีกของเซเนคัน <laughs> เซเนกัลนะจ๊ะเมื่อคืนโกรี่นะจ๊ะก็ชนะคาซาสปอร์ตไป 2-0 ดิวิชั่น1ของไลบีแพลบ <laughs> ไลบีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะทางด้านของวาตันก้านะจ๊ะก็เปิดบ้านชนะ BEA Mountain ไป 2-1 อ่ะไปต่อกันที่ฟุตบอลที่มีเพลงประจำลีกของเขาด้วยอย่างอุซเบกิสถานแห่งบ้านทรายทอง <laughs> อุซเบกิสถานลีกนะจ๊ะเมื่อคืนนะดินาโมสมาการนะจ๊ะก็เปิดบ้านเอาชนะเมตาลุกเบโกบอตไป 2-1 ทีนี้ปิดท้ายกันที่อินเดียไอลีกนะจ๊ะยักษ์นะและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะจ๊ะนะจ๊ะลงเตะกันไปเดลีนะก็เปิดบ้านถล่มชินลงลาจองไป 3-1 นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะโอ้โหความเก่ายังไม่เคลียร์มาเพลียความใหม่และสำหรับซานโดรโตนาลีกองกลางทีมชาติอิตาลีของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะล่าสุดสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยนะเขาไปสืบค้นไปสอบสวนมาอีท่าไหนไม่รู้ตั้งข้อหาโตนาลีนะกระทำผิดละเมิดกฎการพนันมากกว่า 50 ครั้งแล้วก็บอกเจ๊ข่าวเก่าหรือเปล่ามึงมั่วหรือเปล่าเปล่าจ้ะอันนี้ล่าสุดเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่ผ่านมา 12 สิงหาจนถึง 12 ตุลาคม ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนตรงนี้นะเขาบอกว่าโตนาลี่เนี่ยนะถูกจับได้ว่าเล่นพนันเกมการแข่งขันฟุตบอลเพิ่มเติมจากไอ้คราวก่อนที่ผิดเนี่ยมากกว่า 50 ครั้งเลยโอ้โหไอ้คราวที่แล้วเนี่ย โดนแบน 10 เดือนนะจากตอนนั้นเนี่ย FIGC ทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเขาแจ้งไปที่ฟีฟ่าแล้วก็สั่งให้แบนทั่วโลกทำให้ส่งผลกระทบต่อการย้ายมาเล่นกับนิวคาสเซิลโดยเจ้าตัวเนี่ยนะก็ลงเล่นในนิวคาสเซิลไปไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ติดโทษแบน 10 เดือน แต่พอมาเจอเคสนี้ปั๊บอีก 3 เดือนตรงนั้น 12 สิงหาถึง 12 ตุลาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองคือเปิดฤดูกาลนี้ตอนที่เจ้าตัวโดนแบนเนี่ยไปเล่นเพิ่มอีก 50 กว่าครั้งดูพอคุณอะไรมันจะเสพติดขนาดนั้นนะก็ล่าสุดนะนิวคาสเซิลก็แถลงออกมาแล้วบอกว่านิวคาสเซิลรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องผิดกฎการพนันของโตนาลี่เป็นอย่างดีเรียบร้อยแล้วและตอนนี้โตนาลี่เองก็ให้ความร่วมมือกับการสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอย่างเต็มที่และโตนาลี่ยังคงได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากนิวคาสเซิลระหว่างที่กระบวนการนี้มันเริ่มต้นไปเนี่ยนะซานโดรโตนาลี่และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้แต่อย่างใดนั่นเองอ้าวก็ต้องรอเคลียร์ซึ่งเขาบอกว่ามีเวลาจนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้ในการตอบสนองแล้วก็เตรียมหลักฐานเพื่อจะปฏิเสธข้อกล่าวหาจาก FA นั่นเองนะจ๊ะซึ่งดำดูแล้วถ้า FA เขาแจ้งแบบนี้โอกาสรอดยาก ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะถ้าติดโทษแบนเนี่ยนะจากเดิมเนี่ยนะติด 10 เดือนเนี่ยอาจจะโดนเพิ่มก็ได้ทำให้ยูโร 2024 กลางปีนี้ต่อให้ยังไงก็หมดสิทธิ์ลงเล่นกับทีมชาติอิตาลีแน่นอนและเผลอๆจะลามหนักกว่านี้ด้วยโอ้พอคุณเอ้ยไม่ได้ลามได้จำเลยจริงๆเชียวอ่ะไปต่อกันที่ดาวเตะซ้ายฟ้าประทานอย่างเลโอเนลเมสซี่นะจ๊ะซุปตาทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โลกทีมล่าสุดเนี่ยนะแล้วก็เล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ในปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวก็มีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะรอหลายคนได้ยินเนาะบอกว่าจะเลิกเล่นแล้วอิ่มตัวแล้วนะคว้าแชมป์โลกคว้าทุกแชมป์บัลลงดอร์ 7-8 ลูกแล้วจะไม่ไหวแล้วล่าสุดเมสซี่เองก็บอกแล้วบอกว่าไม่เขายังมี passion และยังสนุกกับเกมฟุตบอลอยู่เพราะนั้นไม่ต้องไปลือเดี๋ยวถ้าเขาเลิกเล่นเดี๋ยวเขาพูดเองนะเมสซี่ก็บอกแบบนี้นะเขาบอกว่าโดยปัจจุบันเมสซี่อายุ 36 ปีเนี่ยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าซี่ว่าซี่รู้ตัวเองดีนะถ้าวันไหนที่ซี่เล่นไม่ได้แล้วผลงานไม่ดีแล้วไม่สนุกกับฟุตบอลต่อไปแล้วเนี่ยหรือว่าเป็นตัวถ่วงเป็นตัวที่แบบเป็นตัวให้เพื่อนมาแบกในทีมเนี่ยนะซี่จะเลิกเล่นทันทีไม่ต้องห่วงนะซี่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่เสมอและคอยมอนิเตอร์ดูฟอร์มการเล่นของตัวเองอยู่เสมอซี่รู้ดีว่าตอนไหนซี่ฟอร์มดีตอนไหนซี่ฟอร์มแย่ถ้าจะให้ซี่เลิกเล่นเรื่องอายุตัดทิ้งไปเลยถ้าซี่ยังรู้สึกดีอยู่อายุเท่าไหร่ซี่ก็จะเล่นต่อไปและซี่ก็หวังนะว่าจะเล่นต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งแหละนั่นคือแผนการของซี่นะหลังจากนี้เนี่ยนะซี่พยายามจะทำหลายๆอย่างเพื่อให้มันมีความสดใหม่อยู่เสมอในการลงเล่นฟุตบอลรอดูแล้วเมสซี่ประกาศชัดเจนว่าในวัย 36 ย่าง 37 ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะคิดเลิกเล่นเด็ดขาดถ้ายังสนุกกับฟุตบอลอยู่นะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปต่อที่เรื่องราวของพวกพี่ๆนะจ๊ะพี่มาหามน้องหนังเจอกันโพสต์แชมป์การเรื่องรุ่นสี่แชมป์การนี้รุ่นสี่แชมป์เลยครับบอกครับแล้วเลยไปกับรุ่นปริรุ่นเลยก็ขอให้ปีนี้และหนึ่งแชมป์น้ำลายเยอะก็เป็นยิ่งใหญ่เลยนะครับเราก็ไปแล้วตัวเดียวก็โอเคที่เหลือตัดจะไม่ต้องด้วย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุด The Times นะสื่ออังกฤษเขารายงานว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของผู้เล่นลิเวอร์พูลเริ่มจะหายกลับมาแล้วเว้ยสองคนที่แฟนๆคิดถึงเหลือเกินนั่นคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนกับดิโอโก้ The e-sport gamer โชต้าเนี่ยนะก็จะกลับมาจากการบาดเจ็บและน่าจะทัน ลงศึกแดงเดือดในวันที่ 7 เมษายนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัปดาห์หน้าด้วยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะลิเวอร์พูลก็เพิ่งบุกมาแพ้ยูไนเต็ดที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดในรอบ 8 ทีมสุดท้าย FA ครับตกรอบไปเนี่ยนะก็พลาดลุ้น 4 แชมป์เต็มตัวเหลือแค่ 3 แชมป์ตอนนี้นะทำให้ตอนนี้ความแค้นเอ่ยอะไรเอ่ยก็น่าจะมีอยู่พอสมควรล่าสุดเนี่ยนะเยนคล็อปเองก็ได้ข่าวดีนั่นคือเทรนต์กับโชต้าน่าจะหายเจ็บกลับมาลงเล่นแดงเดือดได้ทันทีนะซึ่งเทรนต์เนี่ยเจ็บหัวเข่าไปพักยาวมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี่เข้าเมษาแล้วก็น่าจะว่าเกือบ 2 เดือนเต็มที่เขาหายไปส่วนโชต้าเองก็เจ็บเข่าเหมือนกันแล้วน่าจะกลับมาพร้อมกันในช่วงสัปดาห์หน้าเอายินดีกับเด็กหงส์ด้วยแล้วเพราะ2คนนี้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลเลยนะจ๊ะอ้าวไปดูอีกหนึ่งคนนะที่แหมปากก็ไม่ค่อยมีหูรูดเท่าไหร่นั่นคือป๊าป๊าของหลุยส์เดอะไบทอมดิอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียของพี่ลิเวอร์พูลนะจ๊ะและก่อนหน้านี้โดนลักพาตัวไปโอ้แฟนก็ลุ้นเอาใจช่วยให้กลับมาอย่างปลอดภัยพอกลับมาปุ๊บพวกให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าลูกอยากไปเล่นกับบาร์เซโลนาแฟนลิเวอร์พูลก็เคืองไปดอกแล้วล่าสุดเจ้าตัวยังไม่หยุดพูดนะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ไม่ปิดโอกาสเลยที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างหลุยส์ดิอาสเนี่ยจะย้ายไปเล่นในลาลีกาสเปนสักวันหนึ่งอ้าวพอคุณเอ้ยไปพูดอย่างนั้นโดยคุณพ่อของหลุยส์ดิอาสเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าป้าว่าตอนที่เขาย้ายจากปอร์โต้เนี่ยนะก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนนั้นป้าเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงข้อมูลมันน้อยนะซีโคลอมเบียเนี่ยก็เคยได้ยินมานะแต่พอมีชื่อลิเวอร์พูลมาเกี่ยวข้องเนี่ยทีมจากสเปนก็ค่อยๆหายไปแล้วเราก็เลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนนี้มันชัดเจนละนะว่าหลุยเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเล่นที่สเปนนะเพราะว่าตอนนี้ราดาเมลฟาเกาตำนานโคลอมเบียก็ไปเล่นมาแล้วฮาเมสโรดริเกสอีกหนึ่งตำนานของโคลอมเบียก็ไปอยู่ที่นั่นมาแล้วแต่ตอนนี้มันไม่เกิดขึ้นหรอกหวังว่าความหวังมันยังคงจะมีนะก็เดี๋ยวรอดูเขาเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้วเดี๋ยวดูซิว่าสโมสรไหนจะเคลื่อนไหวเข้ามาหาเขาบ้างโอ้โหป้าพูดอย่างนี้ป้าหาเรื่องให้ลูกชายนะ เขาก็มีความสุขดีก็เล่นเนี่ยเป็นขวัญใจเด็กหงไปแล้วสวมหมายเลข7เบอร์ที่เป็นเบอร์ศักดิ์สิทธิ์ของลิเวอร์พูลด้วยแล้วดันป้ามาพูดอย่างนี้2ดอกนะป้านะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่บังโมยักหน้ายักเอวนะจ๊ะโมซาร่านะดาวยิงทีมชาติอียิปต์ของพี่ลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดเนี่ยถูกตำนานกองหน้าทีมชาติสเปนของลิเวอร์พูลอย่างเฟรนโดเดอะลัมบึกตอเรสเนี่ยออกมาชื่นชมบอกนี่คือตำนานของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงเลยนั่นเองนะโดยปัจจุบันเนี่ยบังโมเล่นกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยลงไป 337 นัดยิงไปถึง 207 ประตูและยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ 5 ของดาวซัลโวของหงแดงตลอดกาลเนาะโดยตอเรสเนี่ยสัมภาษณ์แบบนี้ว่าตอบอกเลยนะว่าเราเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่เชลซีนะตอเห็นไอ้บังโมมาเล่นเนี่ยตอมีความสุขมากนะก็เคยพูดคุยกันหลายครั้งแล้วมีความสุขมากที่บังโมเนี่ยทำลายทุกสถิติของตอเลยจำได้ตอนนั้นเนี่ยเขายังเด็กตอนมาอยู่เชลซีเนี่ยนะแล้วก็ย้ายไปอิตาลีไปพิสูจน์ตัวเองแล้วก็กลับมาเจอสโมสรที่พิเศษที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ดีในอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะตอนนี้นะเห็นแล้วนะว่าเขาเนี่ยนะคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ได้และเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี่คือระดับท็อปเลยนะก็ภูมิใจในตัวเขาการเล่นฟุตบอลในอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลไว้วางใจเขาแล้วเขาก็ตอบแทนลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมตอบอกเลยนี่คือตำนานของลิเวอร์พูลนะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแล้วก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลมั่นใจเลยยังเหลืออีกหลายอย่างให้โมซาลาห์ต้องทำที่นี่ อันเนี้ยถือว่าตอเรสพูดจาเข้าหูเด็กหงและเด็กทีมอื่นด้วย ไม่เหมือนป้าป๊าของหลุยส์ดิอาซนะจ๊ะอ่ะไปดูเรื่องราวมูเตลูกันหน่อยก็แล้วกันของแกรี่เนวิลหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวิลตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของเจฟทริฟนะก็คือชื่ออะไรครับว่า Football Music and Me Show นั่นเองนะโดยแกรี่ได้สัมภาษณ์บอกว่าสมัยที่เขายังเป็นผู้เล่นอยู่เนี่ยเขามักจะใส่กางเกงในสีเดิมแต่ไม่ใช่ตัวเดิมนะก็คือกางเกงในสีขาวตลอดเวลาการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะเขาบอกแบบนี้ก็บอกว่าถือโชคลางอะไรก็ว่าไปนะจนคว้าแชมป์เนี่ยพรีเมียร์ลีก12 สมัยเอฟเอคัพ4สมัยแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีก2สมัยด้วยนั่นเองนะโดยแกรี่สัมภาษณ์แบบนี้ว่า ถ้ามองถึงเรื่องของ สิ่งที่เนทำมาตลอดก็คือเนใส่กางเกงในสีเดิมทุกเกมเลยสมัยที่เนเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก็คือสีขาวนั่นแหละมันก็มีบางเรื่องที่เพิ่มเติมนะไอ้เรื่องที่เนรู้สึกว่ามูเตลูก็พันเทป ผ้าแบบเดิมๆใช้เทปยี่ห้อเดิมๆนักกายภาพสโมสรก็รู้ดีนะเกงในก็ตัวเดิมห้องน้ำห้องเดิมอ่านโปรแกรมการแข่งขันนั่งที่เดิมในห้องแต่งตัวนะแล้วก็ทำแบบนั้นในห้องแต่งตัวมาโดยตลอดเนี่ยนะส่วนไอ้เรื่องการนั่งบนรถโค้ชเนี่ยเดินทางไปเล่นเกมเยือนก็นั่งข้างเบคแฮมเสมอเลยไม่เคยเปลี่ยนที่นั่งเลยนะจนผู้ช่วยของเซอร์อเล็กอย่างจิมไรอันเนี่ยเข้ามาแซวเนเลยนะบอกว่าโอ้โหน่าสนใจนะฟอร์มการเล่นของเราที่พาให้ทีมไปคว้าแชมป์ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสีกางเกงในของเองหรือว่าเนก็หัวเราะกักรักยิ้มโบนะสุดท้ายเราทำได้จริงนั่นแหละนั่นหมายความว่าเราเนี่ยนะทำทุกอย่างเป็นกิจวัตรเป็น routine เลยและให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็น่าจะมีเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องสีกางเกงในนะก็พูดไปก็หัวเราะไปสำหรับแกรี่เนวิลนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่เจ้าหนูคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูกองกลางทีมชาติอังกฤษป้ายแดงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัยแค่ 18 ปีล่าสุดประเดิมสนามให้กับทัพสิงโตคำรามไปเรียบร้อยและมีโอกาสจะติดทีมไปเล่นยูโร 2024 กลางปีนี้ที่เยอรมันด้วยนะถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีแบบฟ้าผ่ากลางโอลด์แทร็ฟฟอร์ดซะก่อนเนี่ยล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เขารายงานว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้เร่งรีบในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับไมนูนะเพราะล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งเซ็นเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยเซ็น 4 ปีแล้วก็ออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีเป็น 5 ปีก็จะอยู่กับยูไนเต็ดยาวถึงปี 2028 เลยและปัจจุบันเนี่ยไมนูรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 5,000 ปอนด์นะตอนที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วพอลงสนามปุ๊บก็ถูกสัญญา double ไปเป็น 10,000 ปอนด์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเทียบกับนักเตะวัยแค่ 18 ปีค่าเหนื่อย 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เยอะมากนะเยอะมากจริงนะเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นไป 23 นัดแล้วก็กลายเป็นตัวจริงของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองอ้าวตามนี้นะเพราะนั้นเนี่ยหลายคนก็ลือกันมาเอ้ยจะต้องต่อสัญญาเดี๋ยวย้ายทีมยังไม่ต้องรีบเพราะสัญญาฉบับนี้ยาวถึงปี 2028 เลยแต่ค่าเหนื่อย 10,000 ปอนด์เนี่ยต้องดูว่าเอเย่นของไมนูจะเร่งเร้าให้เพิ่มค่าเหนื่อยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะเอาอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่ยังว่างงานตอนนี้นะนั่นก็คือลุงตู่ <laughs> ยอกยอกนั่นคือเดวิดเด นั่นเองนะจ๊ะนายด่านอดีตทีมชาติสเปนในวัย 33 ปีเนี่ยล่าสุดยังคงไม่มีสังกัดนะหลังจากถูกยูไนเต็ดเลหลังออกจากทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ใกล้จะครบ1ฤดูกาลแล้วที่ยังไม่มีทีมก่อนหน้านี้มีทั้งทีมในตุรกีนะในซาอุดิอาระเบียรวมถึงลาลิกาสเปนที่ยื่นข้อเสนอมาแต่เดเคอาก็บอกเฮ้ย ยังไม่ใช่ข้อเสนอที่ต้องการก็เลยยังว่างงานอยู่ตอนนี้รวมไปถึงอีกหนึ่งลีกที่สนใจในตัวเดเคอานั่นคือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกา และเขาก็ตัดใจปฏิเสธไปเช่นเดียวกันนะ ล่าสุดเนี่ยเรเลโวสื่อจากสเปนเขารายงานว่าตอนนี้เดเคอายังไม่มีแผนจะ retire หรือแขวนถุงมือนะเว้ยอย่าเพิ่งไปลือกันผิดๆเพียงแต่ว่าเขารอทีมที่เหมาะสมข้อเสนอที่ดี และจะเริ่มลงเล่นฟุตบอลอาชีพอีกครั้งหนึ่งหลังพัก 1 ปีเต็มในช่วงฤดูกาล 2024-2025 นั่นเองนะเอารอดูแล้วสุดท้ายเดเคอาจะไปเล่นให้กับทีมไหนนะจ๊ะแต่ยืนยันนะยังไม่แขวนถุงมือนะเอาทีนี้มาต่อกันที่แกเรธ เซาเกตกุนซือประตูใต้ของทีมชาติอังกฤษกันหน่อยแล้วกันนะล่าสุดเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าพร้อมจะอ้าแขนรับเบนเดอะขาวไวท์แบ็คขวาตัวจริงของไอ้ปืนใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเข้าสู่ทีมชาติอังกฤษอีกรอบหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่เดอะขาวสนใจจะกลับมารับใช้ชาติในหลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหากับสตีฟฮอลแลนด์ผู้ช่วยของแกเรธ เซาเกตแล้วก็ปฏิเสธการรับใช้ชาติ 2 เกมล่าสุดในฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมานะโดยเซาเกตได้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า เกตว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับน้องขาวแล้วนะคือแน่นอนล่ะว่าน้องขาวเองเนี่ยก็ต้องดูว่าจะเอายังไงตอนนี้เกตเองก็คุยกับน้องข้าวก็คือเดแคนไรซ์นั่นเองให้ไปคุยกับน้องขาวซิว่าจะเอายังไงนะตอนนี้ประตูทีมชาติอังกฤษยังเปิดกว้างสำหรับน้องขาวเสมอโอเคล่ะสถานการณ์อาจจะยากลำบากก่อนเริ่มต้นยูโรกลางปีนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าใครจะพร้อมเล่นกับทีมชาติหรือใครจะไม่พร้อมเพียงแต่ว่าเกตเองกับทีมงานก็เคารพสถานการณ์ของน้องขาวและอาร์เซนอลติดต่อเรามาแบบนี้สุดท้ายแล้วก็คุยกันละพูดสั้นๆตรงนี้อีกรอบหนึ่งประตูทีมชาติอังกฤษยังเปิดรับน้องขาวเสมออ้าวตามนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้ทางฝั่งเบนเดอะขาวไว้จะตัดสินใจยังไงนะจ๊ะไปดูหนึ่งข่าวที่อ่านแล้วก็โต๊ะกระจายเล็กน้อยนะจ๊ะนั่นคือลุงรังราฟรังนิกนะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งของทีมชาติออสเตรียที่ล่าสุดเนี่ยนะพาออสเตรียเข้ารอบสุดท้ายยูโร 2024 เรียบร้อยจะลุยกันที่เยอรมันกลางปีนี้เนี่ยนะแล้วเคยคุมยูไนเต็ดช่วงสั้นๆแต่ปัจจุบันเนี่ยนะสื่อดังในเยอรมันอย่างคิกเกอร์เขารายงานแบบนี้ว่าแกว่าตอนนี้ไบเยิร์นมิวนิกนะที่กำลังจะไม่มีโค้ชในช่วงจบซีซั่นนี้เพราะโทมัสทูเคิลจะแยกทางกับพี่เสือเนี่ยนะแล้วก็เล็งไปหลายคนมากโชเซ่มูรินโญ่นะไม่ว่าจะเป็นชาบีอลอนโซที่เป็นเต็งหนึ่งอยู่ตอนนี้นะแต่ดูเหมือนอลอนโซเองก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้กับการจะย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นทำให้คิกเกอร์เขารายงานว่าตอนนี้ไบเยิร์นมิวนิกสนใจในตัวราฟรังนิกว่าเฮ้ยจะให้กลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งในประเทศเยอรมันนั่นเองนะก็ต้องรอดูและหนึ่งคนที่บาเยิร์นมองว่าตอนนี้น่าจะเป็นเต็งต้นๆและเบียดกับชาบิอลอนโซนั่นคือโรเบโตเดแชบี้นั่นเองนะเพราะว่าก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับไบรตันแต่ข้อจำกัดของเดแชบี้คือพูดภาษาเยอรมันไม่ได้เลยจ้ะเพราะถ้าย้ายมาเนี่ยต้องมีล่ามต้องทำความเข้าใจปรับตัวกันยาวใหญ่เลยเพราะนั้นอาจจะจบลงที่ราฟรังนิกหรือว่ารุงรังก็เป็นได้เพราะเจ้าตัวเองนะได้รับความเคารพและได้รับเกียรติอย่างสูงในประเทศเยอรมันเพราะว่าเขาเนี่ยนะเป็นผู้จัดการทีมระดับตำนานแล้วก็เป็นผู้อำนวยการกีฬาของไลป์ซิกมาก่อนนั่นเองนะไปดูหนึ่งเรื่องราวอื้อฉาวนะจ๊ะของหลุยส์รูเบียเลสนะอดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยนะที่ไปจุ๊บปากเนี่ยนะกับเคนนี่เอโมโซนักเตะสาวทัพกระทิงดุหลังจากจบเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกหญิงนั่นเองนะและตอนนี้เนี่ยนะอาจจะถูกจำคุกเป็นเวลา 2 ปีครึ่งเพราะถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะก็ถือว่าซวยมากทำอะไรไม่ยั้งคิดไปเนี่ยนะก็ส่งผลตามมาแบบนี้เบื้องต้นเนี่ยนะก็ บทลงโทษทางฟุตบอลเนี่ยก็โดนฟีฟ่าสั่งแบน3ปีจากฟุตบอลทั่วโลกเลยเนี่ยนะแล้วก็ตอนนี้ก็แบนมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ในโลกความเป็นจริงหรือว่าในโลกของคดีความเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะอัยการสเปนเสนอโทษจำคุกเขาคือ2ปีครึ่ง แล้วโดยมีเงื่อนไขห้ามติดต่อกับเคนนี่เอโมโซห้ามเข้าใกล้ระยะ200 เมตรเป็นเวลา4ปีและปรับเงินอีกกว่า 50,000 ดอลลาร์เนี่ยนะและตอนนี้ไม่ใช่แค่หลุยส์ลูบิเรสที่ซวยนะมีคอเก้บิลด้าดิโค้ชทีมบอลหญิงของสเปนนะอัลเบิร์ตลูเก้ผู้อำนวยการทีมชาติสเปนลูเบนลิเวล่าผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนที่ช่วยกันใน3คนนี้ก็ช่วยลูกพี่อย่างหลุยส์ลูบิเรสก็คือไปกดดันเคนนี่เอโมโซบอกเฮ้ยเอาหน้าจูบไปแล้วก็จูบไปนะหยวนๆนะไม่ต้องไปฟ้องไม่ต้องอะไรแต่เอโมโซไม่ยอมนั่นเองก็ทำให้3คนนี้ถ้าโดนเนี่ยนะอาจจะไม่ติดคุกแต่ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เอโมโซก็กว่า 50,000 เหรียญสหรัฐเช่นเดียวกันแต่หลุยส์ลูบิเรสอาจจะติดคุก2ปีครึ่งเลยนะอ่ะทีนี้มาดูกันที่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินกันหน่อยหลังจากจบฤดูกาลนี้ชาบี เอร์นันเดสเนี่ยนะอดีตตำนานนักเตะแล้วก็ตำนานกุนซือของพวกเขาจะอำลาตำแหน่งเนี่ยนะแต่บาร์ซ่าก็มองว่าเฮ้ยอยากจะยื้อให้ชาบีอยู่เป็นสัญลักษณ์กับบาร์ซ่าต่อไปก็คือจะแต่งตั้งให้เป็นทูตประจำสโมสรหรือว่า club ambassador นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะชาบีเองก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาดกับการอำลาตำแหน่งในคัมป์นูครั้งนี้นะแต่ว่ากาตาลุญญาเรดิโอเนี่ยก็ได้รับการรายงานจากบาร์ซ่าว่ากำลังเจรจาจีบชาบี เอร์นันเดสให้มาเป็นทูตประจำสโมสรคนใหม่แล้วก็รับหน้าที่เป็นทูตของมูลนิธิบาร์เซโลนาไปด้วยเลยนั่นเองต้องรอดูว่าชาบีจะตอบรับกับตำแหน่งนี้หรือเปล่าหลังจากลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำอ่านแล้วก็แปลกๆงงสำหรับดานี่อัลเวสอดีตกองหลังทีมชาติบราซิลแล้วก็อดีตตำนานของบาร์เซโลนานั่นเองนะล่าสุดเนี่ยนะก็ประกันตัวออกจากเรือนจำมาเรียบร้อยหลังจากวางเงินประกันไป1ล้านยูโรเขาบอกว่า1ล้านยูโรเนี่ยเป็นเงินจากเนย์มาร์ให้ยืมมาเพื่อประกันตัวด้วยนั่นเองหลังจากต้องเข้าไปชดใช้กรรมติดคุกอยู่พักใหญ่เลยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากมีคดีความข่มขืนนั่นเองนะโดยเขาบอกว่าออกมาปุ๊บเนี่ยนะแทนที่จะแบบโอเคเอาทำนู่นปาร์ตี้เลยจ้ะ ปาร์ตี้หนักมากนะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนมีครอบครัวเนี่ยร่วมงานปาร์ตี้ด้วยนะที่บ้านของดานิเอลเวสราคา 4.5 ล้านปอนด์แล้วก็เลี้ยงกันยาวตั้งแต่เย็นจนถึงตี 5ของอีกวันหนึ่งเลยนั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายนะเพราะเขาบอกว่าทนายความของอัลเวสบอกว่ามีบัญชีในสเปน2บัญชีบัญชีหนึ่งไม่มีเงินเลยอีกบัญชีหนึ่งเนี่ยนะมีเงินแค่ 51,000 ยูโรแล้วก็โดนอายัดไปแล้ว 50,000 ยูโรก็เหลือแค่ 1,000 ยูโรจะจัดปาร์ตี้ถึงตี 5ซะอย่างนั้นนั่นเองนะเอ้าไม่รู้แหละหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวรอติดตามมาแล้วกันสำหรับชีวิตของดานี่อัลเวสนะจ๊ะไปดูกันที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีกันบ้างแล้วกันนะล่าสุดรายงานว่าตอนนี้ทัพงูใหญ่มาโรงมิลาน <laughs> อินเตอร์มิลานนะจ๊ะก็เตรียมจะยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้ซิโมเน่อินซากิกุนซือรูปหล่อเพิ่มอีก2ปีก่อนจบฤดูกาลนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะซิโมเน่อินซากิจะทำงานกับอินเตอร์จนถึงปี 2025 และเนรัสซูรี่เองก็มองเฮ้ยทำดีผลงานดีก็อาจจะยืดสัญญาต่อออกไปอีก2ปีนั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะว่าก่อนหน้านี้มีแผนจะยืดให้1ปีก็ไปจบที่ 2026 ถูกไหมก็จะกลายเป็นไปจบที่ 2027 นั่นเองนะจ๊ะปิดท้ายที่ NSDF Futsal Championship Thailand 2024 นะจ๊ะล่าสุดนัดชิงชนะเลิศเมื่อวานนะฟุตซอลทีมชาติไทยก็เอาชนะออสเตรเลียไปแบบสุดมันเลยแบบถล่มฝั่งเดียว 9-2 นั่นเองนะแล้วก็เป็นเทพอาร์มสบุตเถื่อนจริง สุวุฒิเถื่อนกลางนะจ๊ะกดแฮตทริกปิดท้ายคว้าแชมป์ NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2024 ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับทัพช้างศึกโต๊ะเล็กของเราหรือว่าฟุตซอลทีมชาติไทยซึ่งยังคงโดดเด่นเสมอนะก็แหมรอลุ้นรอเชียร์กันอย่างที่บอกไป 3 นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้นะปานะกิติพานุวงศ์นะพีเตอร์นะกฤษอรัญสัญลักษณ์นะแล้วก็พิดะพิรพัฒน์แก้ววิไลสวมใส่นี่รองเท้าฟุตซอลโจมา นี่เอ้าคู่นี้แจกนะจ๊ะนี่แจกแฟนๆเจ๊ดำอีหอยหลอดทุกคนนะร่วมสนุกกันได้นะอย่าลืมนะคำถามง่ายๆย้ำอีกรอบไปแล้วกันนะจ๊ะก็คือโจมาเป็นแบรนด์กีฬาสัญชาติใดมาจากประเทศใดตอบง่ายๆไปดูหัวคลิปเจ๊ดำพูดไปหมดแล้วนะแชร์รายการนี้ใน Facebook Fanpage เจ๊ดำนะจ๊ะไปที่ Facebook ส่วนตัวของตัวเองแล้วเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะจะได้ไปเช็คกติกากันถูกนะและอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของโจมาไทยแลนด์ด้วยนั่นเองนะจ๊ะใครที่ตอบถูกเดี๋ยวสุ่มแจก1คู่คู่นี้เลยนี่คู่นี้เลยนะตามนี้เลยนะจ๊ะที่เจ๊ดำจะแจกจากโจมาขอบพระคุณไปด้วยนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยก็แล้วกันนะวันนี้มีลูกค้าด้วยก็ฝากมาดูกันเยอะๆนะอีกหลอดนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official ก็ add มารอไว้ Pre-order JD T-shirt และ JD Jersey ภายในวันเสาร์นี้น่าจะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยก็รอติดตามเป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะเจอหน้าเจอตาแบบนี้ขอให้พวกกันมีความสุขมากๆวันนี้วันสุดท้ายของการลุยชีวิตและทำงานเรียนอะไรก็แล้วแต่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนฟุตบอลลีกก็กลับมาเตะกันแล้วพ้นจากฟีฟ่าเดย์ไปมาลุ้นทีมรักของพวกเรากันต่อแล้วกันขอให้พวกกันมีความสุขมากๆนะในวันศุกร์แบบนี้ขอให้สุขเหมือนชื่อวันแล้วก็ขอให้ยิ้มกว้างๆเข้าไว้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามเจ๊ดำเป็นกำลังใจให้ขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะ6 โมงเย็นกับเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย part 2ตอนจบแล้วกับพี่ไมเคิลโทมัสเบิร์นนั่นเองตำนานไทยลีกของเราหลายคนรออยู่6 โมงเย็นวันนี้รอชมรอแชร์เจ๊ดำด้วยเนาะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ไปเว้ย